อ่ะ อันนี้นะ พี่เอกวันพฤหัสที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกหก เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบสี่นาที ทีนี้พี่เอกจับหน่อย จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ จับกล้อง ดูผมเปิดผ้า
ได้เลย
ดูผมเปิดผ้า มันจะต้องเปิดอย่างนี้นะพี่ เวลาเปิดผ้านะ ต้องเปิดทีละครึ่งอย่างนี้
อืม
เยอะไหม อย่างกับโชว์รูมเฟอร์รารี่เลย เดี๋ยวหินพวกนี้จะเปลี่ยนเป็นเฟอร์รารี่
อือหือสุดยอดสุดยอด very good เลย Meteorite เหรอเนี่ย Stone
นี่ พี่เอกมาดูนี่ พี่เอกทรงที่ผมเรียกคือทรงมือถือ มือถือจำได้ไหมไออันใหญ่ๆเมื่อกี้
อืม
เนี่ย เนี่ยโซนมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย